กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในการเสริมสร้างความมั่นคงของชุมชน ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก สร้างความร่วมมือ และส่งเสริมบทบาทภาคีเครือข่าย พัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะ และมีธรรมาภิบาล บุคลากรมีอุดมการณ์และเชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้กำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้กำหนดโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เกิดกระบวนการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมในการสร้างคุณค่างานพัฒนาชุมชน การบูรณาการ การทำงานอย่างมีส่วนร่วมเพื่อประโยชน์ของประชาชน และยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย ได้ร่วมกันวางแผน การขับเคลื่อนโครงการเพื่อพัฒนางานตามเกณฑ์คุณภาพสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ห้า ด้าน จากการดำเนินงานมีผลการพัฒนาคือ ด้านการบริหารดี บุคลากรมีภาวะผู้นำในการเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคนครองงาน เป็นแบบอย่างในการส่งเสริมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างสมกับการเป็นข้าราชการที่ดี ให้ความสำคัญในกิจกรรมของหน่วยงานภาคีบูรณาการอย่างมีส่วนร่วม ทั้งในระดับอำเภอ ระดับตำบลและระดับชุมชนในการแก้ไขปัญหา มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มีผลการดำเนินงาน เช่น สามารถติดตามการชำระคืนเงินกู้ของกลุ่มลูกหนี้เงินกู้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในพื้นที่ตำบลดอนศิลา ตำบลผางาม และตำบลเวียงชัย กำหนดให้เจ้าหน้าที่จัดทำแผนปฏิบัติงานภายใต้แผนปฏิบัติการประจำปี สามารถดำเนินโครงการให้ทันตามกำหนด และเบิกจ่ายงบประมาณตามห้วงระยะเวลา ส่งเสริมกระบวนการใช้ฐานข้อมูลเพื่อการพัฒนาในการกำหนดแผนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย ด้านการประสานงานดีภาคีมีส่วนร่วม อำเภอเวียงชัยได้ให้ความสำคัญในการดำเนินงานของเครือข่ายการพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ ส่งเสริมบทบาทและพัฒนาความรู้ความสามารถของกลุ่มองค์กรเครือข่าย ดำเนินงานพัฒนาร่วมกันอย่างบูรณาการรวมถึงภาคีเครือข่ายภายนอก สามารถผนึกกำลังในการขับเคลื่อนการพัฒนาได้อย่างดี ด้านบุคลากรดี ส่งเสริมการดำเนินงานพัฒนาให้บุคลากรเก่งดี มีความสุข การมอบหมายบทบาทหน้าที่ มีความชัดเจนตามทักษะความรู้ความสามารถของบุคลากร มีการเสริมสร้างความผาสุกองค์กร โดยการสร้างความสัมพันธ์องค์กรรวมถึงกลุ่มองค์กรภาคีการพัฒนาในระดับพื้นที่ มีกิจกรรมการดำเนินงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง สร้างความรักความศรัทธาในงานพัฒนาชุมชน และการทำงานเป็นทีม ส่งเสริมการเรียนรู้ของบุคลากร เสริมสร้างทักษะความรู้ความสามารถในงานพัฒนาชุมชน เช่น การประสานงาน การเป็นวิทยากร ทักษะการดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน การเบิกจ่ายงบประมาณ ส่งเสริมบุคลากรให้เข้าถึงการพัฒนา โดยการฝึกอบรม การเรียนรู้ผ่าน e-learning และกิจกรรมในการพัฒนาความรู้ความสามารถที่หน่วยงานจัดขึ้น ในการเสริมสร้างพลังประชาชน มีผลการการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม เช่น ได้รับรางวัลครัวเรือนสมาชีพชุมชนตัวอย่าง กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับจังหวัด ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด ด้านการบริการดี ส่งเสริมให้สำนักงานเป็นศูนย์กลางในการให้บริการประชาชน เช่น การบริการด้านข้อมูลงานพัฒนาชุมชน การให้บริการอุปกรณ์การใช้งานต่างๆ การใช้งานคอมพิวเตอร์ และการสืบหาข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต การส่งเสริมกิจกรรม ห้าสอประจำเดือน ในการบริการงานในชุมชน ได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ เช่น การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงาน การเป็นวิทยากร การให้ความรู้กับนักเรียนผู้สูงอายุของโรงเรียนชรบาล ด้านประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข ส่งเสริมการดำเนินงานขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งในพื้นที่ตำบลดอนศิลา ขับเคลื่อนกิจกรรมสถานีแก้จนมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน บูรณาการความร่วมมือภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมความรู้ ทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับครัวเรือนตกเกณฑ์ข้อมูลจปท ที พี แมป ข้อมูลไทย คิว เอ็ม ให้มีความรู้ความสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ในการขับเคลื่อนกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินงานตามกรอบแนวทาง มีการประชุมวางแผนปฏิบัติการ มอบหมายภารกิจ การดำเนินการขับเคลื่อนงาน และมีการรายงานผล มีการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม และการจัดการความรู้ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทุกคน ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม โครงการที่เป็นนวัตกรรม และการจัดการความรู้อย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่อง จากการดำเนินงานโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย ได้บรรลุผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการการประสานงาน การพัฒนาบุคลากร การบริการงานพัฒนาชุมชน และการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีความอยู่ดีกินดี มีความสุข เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง